ไตรปิดหรือผ้ามหาบังสุกุล ขอกราบเรียนเชิญค่ะ ขอกราบนิมนต์พระเดชพระคุณ ท่านเจ้าคุณ พระราชวชิรธาดา เจ้าคณะจังหวัดหนองบัวลำพู ประธานสงฆ์เป็นองค์พิจารณา ผ้าไตรบังสุกุลชุดไตรปิดนี้ขอกราบนิมนต์เจ้าค่ะ หากคนเราได้ทุกอย่างดังที่คิด สิ้นชีวิตจะเอาของกองที่ไหน มีได้บ้างเสียบ้างช่างปะไร เราตั้งใจทำดีเท่านี้พอ เรียนเชิญทุกท่านได้หันหน้าไปทางเมรุ ร่วมกันตั้งจิตตั้งใจให้เป็นกุศล ร่วมกันในการทอดถวายผ้าไตรบังสุกุลชุดไตรปิดนี้ ร่วมกับท่านประธานในพิธีขอเรียนเชิญค่ะ ค่ะในนามของเจ้าภาพขอกราบขอบพระคุณท่านสสชัยยาพรหมา ท่านประธานในพิธี ที่ได้ให้เกียรติอย่างสูงยิ่งกับครอบครัวไทยอ่อน ที่เดินทางมาเป็นประธานในพิธี และเป็นผู้ทอดถวายผ้าไตรบังสุกุลชุดไตรปิดนี้ขอกราบขอบพระคุณอย่างสูงยิ่งค่ะ และขอกราบนมัสการขอบพระคุณพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระราชวชิรธาดาเจ้าคณะจังหวัดหนองบัวลำพู ประธานสงฆ์ด้วยความเคารพยิ่งค่ะ
แบตหมดครับเปลี่ยนเครื่อง
ลำดับต่อจากนี้ไป ดิฉันขอกราบนิมนต์ พระเดชพระคุณท่านพระคุณเจ้าและภิกษุสามเณรได้ขึ้นทอดผ้า ได้ขึ้นวางดอกไม้จันทร์นะคะขอเรียนเชิญค่ะ ขอกราบนิมนต์พระคุณเจ้าก่อนนะเจ้าคะ กราบนิมนต์พระเดชพระคุณท่านพระภิกษุสามเณรนะคะ ได้วางดอกไม้จันทร์เป็นลำดับแรกนะคะก่อนที่จะได้เรียนเชิญท่านผู้มีเกียรติได้วางดอกไม้จันทร์เป็นลำดับต่อไปและก็จะเป็นการประชุมเพลิงค่ะ
แบตผมหมดครับเหลือ 15%
ค่ะสำหรับในการวางดอกไม้จันทร์นะคะเพื่อเป็นการลดความแออัดนะคะเป็นการ เสี่ยงต่อการ
แบตผมเหลือ 15% นะครับเอาแค่หมดเนาะ
ติดเชื้อนะคะของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 นะคะทางเจ้าภาพนะคะได้จัดพานนะคะไว้ให้วางดอกไม้จันทร์บริเวณหน้าเมรุนะคะ กราบนิมนต์พระคุณเจ้าและพระภิกษุสามเณรนะคะได้วางดอกไม้จันทร์ก่อนนะคะ สำหรับคณะญาติและท่านผู้มีเกียรตินะคะก็จะได้วางดอกไม้จันทร์เป็นลำดับต่อไป แต่ขอความกรุณานะคะทุกท่านคะขอความกรุณาให้เว้นระยะห่างนะคะอย่างน้อย1 เมตรนะคะเพื่อความเป็นระเบียบและก็เป็นการป้องกันการแพร่เชื้อของโรคไวรัสโคโรนา 2019 นะคะ ค่ะวันนี้นะคะทางเจ้าภาพได้รับเกียรตินะคะอย่างสูงยิ่งนะคะจากท่านประธานในพิธีในวันนี้คือท่านสสชัยยาพรหมมานะคะท่านรองหัวหน้าพรรคเพื่อไทยนะคะท่านนายอำเภอโนนสังค่ะท่านสมศักดิ์แสนอินพร้อมด้วยท่านอภิญญาแสนอินนะคะท่านแม่บ้านมหาดไทยหรือจะเรียกอีกชื่อหนึ่งก็คือแม่เมืองโนนสังของเรานั่นเองนะคะและได้รับเกียรติจากท่านสจ.สุพลแก้วปัญญานะคะท่านสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดหนองบัวลำพูนะคะท่านปลัดเพทายจรกระโทกนะคะท่านปลัดอาวุโสอำเภอโนนสังขอความกรุณานะคะค่ะท่านผู้บริหารทุกท่านนะคะก็ขอกราบขอบพระคุณด้วยความเคารพยิ่งนะคะทุกๆท่านนะคะหากว่านะคะการทำหน้าที่พิธีกรของดิฉันในวันนี้นะคะขาดตกบกพร่องประการใดนะคะก็ขออภัยไว้ณโอกาสนี้นะคะหากว่าไม่ได้อ่านชื่ออ่านนามของทุกท่านนะคะก็ขอให้ท่านได้โปรดนะคะได้ทราบว่า ทุกท่านนะคะอยู่ในหัวใจของเจ้าภาพทุกคนทุกท่านนะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งคุณพี่เกรียงไกรไทยอ่อนนะคะซึ่งถือว่าเป็นบุคคลหนึ่งที่ เป็นผู้ที่มีบทบาทในการพัฒนาจังหวัดหนองบัวลำพูของพวกเรานะคะให้มีชื่อเสียงนะคะก็ทุกท่านอยู่ในใจของครอบครัวไทยอ่อนตระกูลไทยอ่อนนะคะทุกท่านนะคะก็ขอขอบพระคุณทุกท่านอย่างสูงยิ่งเลยนะคะขอบคุณมากๆขอให้ทุกท่านเดินทางกลับบ้านอย่างสวัสดิภาพนะคะขอให้มีความเจริญรุ่งเรืองด้วยผลบุญที่ทุกท่านได้ตั้งจิตตั้งใจมาในวันนี้นะคะขอให้ทุกท่านได้มีแต่ความสุขความเจริญห่างไกลจากโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา -19 โควิด -19 ขอความกรุณาเว้นระยะห่างนะคะคุณพ่อคุณแม่คะเว้นระยะห่างนิดนึงนะคะด้วยความเคารพยิ่งค่ะนะคะด้วยความเคารพยิ่งนะคะเว้นระยะห่างนิดนึงนะคะแล้วก็สวมแมสนะคะสวมแมสให้คลุมจมูกนะคุณแม่คะนะคะสวมแมสให้คลุมจมูกนะคะแล้วก็คลุมมาที่คางนะคะ วันนี้นั้นนะคะ ได้รับเกียรตินะคะแล้วก็ได้รับพระเมตตานะคะจากพระเดชพระคุณท่าน เจ้าคุณพระราชวชิรธาดาเจ้าคณะจังหวัดหนองบัวลำพูที่ท่านได้เมตตานะคะกับครอบครัวไทยอ่อนขอกราบนมัสการขอบพระคุณอย่างสูงยิ่งเจ้าค่ะ ค่ะนอกจากนี้ก็มีคณะเพื่อนๆนะคะเพื่อนๆรุ่นปีเกิด 2511 นะคะก็ได้มาร่วมไว้อาลัยมาแสดงความเสียใจด้วยนะคะคุณนิดนิรันดร์พาหานะคะคุณอเนกฉลาดแย้มคุณเดชาพิลาชัยนะคะคุณครูพรทิพาอัคชาตินะคะและดิฉันเองนะคะผู้อำนวยการเพ็ญพัชรวดีทองดีน้อยงามผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านกุดฉิมนะคะก็เป็นเพื่อนของผู้วายชนด้วยนะคะวันนี้ก็ได้มาร่วมไว้อาลัยและส่งดวงวิญญาณของเพื่อนรักนะคะก็ขอขอบพระคุณนะคะคณะญาติพี่น้องท่านผู้บริหารนะคะจากทุกสังกัดทุกหน่วยงานนะคะขอขอบพระคุณทุกท่านนะคะจากจิตใจนะคะแท้ๆของพี่น้องชาวไทยอ่อนนะคะตระกูลไทยอ่อนนะคะในใจทุกท่านได้รับของชำร่วยด้วยนะคะค่ะก็ขอขอบพระคุณนะคะทุกท่านนะคะขอให้บุญบารมีนะคะที่ทุกท่านได้ร่วมกันสร้างสมในวันนี้นะคะได้ประสบแต่ความสุขความเจริญร่ำรวยร่ำรวยตลอดไปค่ะ
อ่ะผมวางบ้างทีนี้เขาวางกันหมดแล้ว นะล้างยังก่อน
อ๋อล้างอสมก็ล้างอยู่เบิดมื้อ คนสิว่าให้แต่ผู้อื่นล้างเจ้าของบ่ล้าง
โอเค เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ เป็นอันเสร็จพิธีนะ อ่ะแคปรูปให้ผมหน่อย อ๋อ
เขาหยิบตรงไหนใส่ตรงไหน
เดี๋ยวแคปรูปให้ผมหน่อยนะแคปรูปให้ผมหน่อย
เดินไปทางโน้น
ทางนี้ก็ได้ป๋าทางนี้ก็ได้ครับ
ไม่เขาไปรวมกองที่นู่นแล้วเขาบอกให้ไปถ่ายรูปที่นู่น
อ๋อไม่ <laughs>
เขารอนายอยู่คนเดียว
นึกว่าป๋าจะเอาอันนี้
ไม่เขารอตรงนี้ก็มีเขารอนายอยู่คนเดียว
อ๋อ
มีขนมกินป่ะ
เหมือนกันเหมือนกันป๋ามีรสส้มกับรสผลไม้
เขาเห็นเจ้าของอยู่ ตอนที่เขาทักเขามาไหว้พี่เกียงใช่ไหมพอ
ดูป๋าธรรมรัตน์
ตอนนี้เอามาเมื่อไหร่ครับเขากลับแล้วมึงมาถึงมา
ยังจะเอา สองอันเลย
เลยอะไรอดอุ่นเลย
นี่ผมขอนมไปกินสักกระป๋องนะ เอารสส้มดีกว่า อันนี้คือของชำร่วย ของชำร่วยเหลือเยอะฮะไม่ค่อยมีคนเอา
เออใช่อันนี้คนนี้เนี่ยไม่ใช่เหรอได้ข่าวไม่ใช่เหรอ
ผมแต่งงานใหม่ไม่มี
ไม่ใช่เหรอ
มี
ไม่ได้ข่าวดีกว่า
เขาบอกมีเมียเป็นพัน บางที1,200ถ้าดีหน่อย1,500
อันนี้ใช่ อันนี้ใช่ครับ
ใช่ไหมนับเป็นแม่เกลือ
ละ 1,700ครับ1,200ไม่ใช่1,700 1,500บ้าง
โอ้โหตัวท็อปเลยของสูงตัวท็อปเห็นบอกลื้อลงเกลือทำไม ได้ข่าวลื้อลงเกลือทำไม
อะไรครับ
ได้ข่าวว่าลื้อลงเกลือ
หรือใหม่
ฮะอ๋อทำไมนึกว่าลื้อลง
มาถ่ายรูปกันหน่อยครับมาเชิญถ่ายรูปกันเลย
เชิญถ่ายรูปมา
ไหนหมดหรือยัง
นี่ไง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 ให้เจ้าภาพมาถ่าย ให้เจ้าภาพมาถ่าย นี่ตากล้องอยู่นี่ตากล้องอยู่นี่
ไปเอาปูไปเอาปูมา
นู่นตากล้องอยู่นู่นน่ะ
เดี๋ยวให้แฟนผมถ่ายก็ได้
ค่ะเพื่อเป็นการตอบแทนในพระคุณในน้ำใจที่ทุกท่านนะคะได้มาร่วมไว้อาลัยในวันนี้ ขอเรียนเชิญนะคะท่าน
ไหนๆก็มีเมียแล้วก็ช่วยเป็นประโยชน์
รับประทานอาหารที่บ้านของ
เมื่อกี้ป๋า ให้ติปนางรำยังทำไมต้องให้ที่มือปกติมันต้องเหน็บใช่ไหมฮะ
คุณรุ่งเพชรไทยอ่อนนั้นได้อาศัยอยู่นะคะก่อนที่จะเสียชีวิตนะคะก็ขออนุญาตเรียนเชิญทุกท่านนะคะด้วยความเคารพยิ่งนะคะขอเรียนเชิญได้ไปรับประทานอาหารที่บ้านของเจ้าภาพด้วยนะคะ สำหรับในวันนี้นั้น
โอ้มายืนข้างแจ็คความหล่อสิบ่งามพี่ครับ
นะคะขอบคุณ ที่ได้เสียสละเวลามีค่ายิ่งของทุกท่านนะคะได้มา ร่วมไว้อาลัยมาแสดงความเสียใจกับครอบครัวไทยอ่อน
ไปอีกรอบครับยกนิ้วหน่อยยกนิ้วหน่อย
โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะคะมาแสดงความเสียใจกับพี่ชายนะคะคือพี่เกรียงไกรไทยอ่อนที่ได้สูญเสียน้องชายสุดที่รักของท่านไปนะคะก็ขออนุญาตเรียนเชิญนะคะขอให้ทุกท่านนั้นได้ประสบแต่ความสุขความเจริญนะคะร่ำรวยร่ำรวยตลอดไปนะคะก็ ดิฉันนะคะนางเพ็ญพัชรวดีทองดีน้อยงามผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านกุดฉิม นะคะซึ่งเป็น
เดี๋ยวผมจะได้ขอตัวเลย
เพื่อนรักของ
ขอตัวก่อนนะครับผมสวัสดีครับท่านทนายสวัสดีครับ
สนิทนะคะก็ขออนุญาต
อันนี้เป็นทีมของครับผมโชคดีครับโชคดี
หน้าที่
ไม่มีใครเฝ้าร้านแฟนเฝ้าร้านอยู่คนเดียวยกแบตเตอรี่เปลี่ยนเอง
สาธุสาธุสาธุค่ะ
ครับป๋ากลับก่อนเด้อ
โชคดีโชคดี
โชคดีครับ
ขายลอตเตอรี่ต่อ
แฟนยกแบตเตอรี่เปลี่ยนคนเดียวเอง
ขอน้ำกันก่อน ต่อครับ
มันบ่เบิดแบกเลยวะ
ครับแล้วเรียนมาผมได้
แฟนเปลี่ยนแบตเตอรี่เองคนเดียว
โอ้นี่ใช่ไหมป๋าหมวกผมขอชมได้ไหม
นี่ก็ชมได้ทำไมชมไม่ได้ ตัวอย่างตัวอย่าง
หลายๆคนที่ทักผมมานี่คือตัวอย่างนะครับ
ไม่ใช่
อันนี้ prototype
นี่มีปัญหาอะไรไหม
ไอ้นี่ไม่ขาย
อ๋ออันนี้ไม่ขาย
อ๋อนี่ไม่ขายแต่แจกใช่ไหมครับ
ใช่
โอ้เดี๋ยวรับวันนี้เลย
มันนี่ไม่ได้เพราะว่ามีแค่ตัวอย่างเดียว
แจ็ค
หมวกสามารถคนที่จะได้ก็คือคนที่เคยลุยด่านเป็นประจำ
ครับ
อย่างผมนี่หมดสิทธิ์เลย
หมวกสามารถ
เป็นหมวกสามารถ
ต้องมีความสามารถเท่านั้น
คนที่
โอ้มาท่านเด็กเก๊กเด็กเก๊กซ้ำเอาแล้ว
ที่ขายเส้นเดียว
คุณซ้ำเอาสิเอาสิ
อ๋อต้องมีสองเส้น
มันจะได้ภาพกว้าง
ไม่แจก
ครับผม
สองเส้นนี้แจก
มาเมา เอา มา
เดี๋ยวเอาแว่นออกหน่อย ไปขยิบหน่อยครับอ้าวลืมมองมันขยับไปมันไม่บอกผมมันหนี อยู่โง่ละเอาแล้วดูเอาเม็ดออก
เม็ดออก
บอกกันเลยครับ
ชักเม็ดออก
ตั้งเม็ดออก
ที่โง่ละ
ป่านี่ต่อให้ตลอดงอรักงอรักตลอด ครับผม
ของไผ่เนี่ย
ไว้ แห้งแตกๆอยู่
ไปเก่าไปคนต่อกันไปคุยกันจังหน่อยกัน
คืนนี้มีงาน
เดี๋ยว
มันมีงานอีก
มีงานเขา
แบตเตอรี่เหลืออยู่ 5% จะดับแล้ว
เอาหมอมาลำ
ก็ยังถือว่ายังไลฟ์สดได้จบพิธีเลยทีนะครับเนาะแล้วก็คลิปนี้ขอจบที่นี้แล้วกันนะครับขอบคุณทุกคนครับวันนี้เดี๋ยวน่าจะมีอะไรเพิ่มเติมขอชาร์จแบตก่อนแบตหมด
ไม่มีครับ
เดี๋ยวไปเจอกันที่บ้านป่าเกรียงไกรขอบคุณครับ
สวัสดีครับ
ไม่รู้ผมรู้ก็คืนนี้